สวัสดีครับ BG SPORTS ขอนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอล AssetWise BG Cup U19 2025 ครับ คู่นี้เป็นเกมระหว่าง Ratchasima Witthayalai ครับจะพบกับ Assumption Sriracha ครับในส่วนของการบรรยายก็ยังอยู่กับเราสองคนครับผมชยพลสร้อยทองแท้และคุณภัทรพงษ์ชาญสถิตโกศลครับ ฝั่ง Ratchasima ครับในชุดสีฟ้าครับจะเป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มเกมครับจะบุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพ เอาครับเกมจ่ายย้อนหลังขึ้นกลับไปครับ มองหาอยู่ถ่ายออกมาทางซ้ายอิทธิมนเปิดคอร์สเข้าไปยังติดบอลยังรออยู่ในกรอบเขตโทษของ Ratchasima บางบอลธีรพัฒน์ยังไงครับดึงจ่ายย้อนตั้งป้อมกดเลียดบอลตรงตัวอาชิรวิทย์ครับทิ้งตัวรับเอาไว้ได้
มาดูภาพช้าจังหวะได้ลุ้นของ Assumption Sriracha อีกครั้งหนึ่งครับธีรพัฒน์ปือทอง ดึงตัวประกบมาได้ถึง3คนเลยครับแล้วปาดมาให้กับคณพจน์ได้ยิงแต่เจ้าตัวเนี่ยบังคับทิศทางดีเกินไปหน่อยครับก็เลยยิงบทไป
ออกบอลเร็วมาเลยครับบอลของ Assumption Sriracha มาที่ธีรพัฒน์ปรือทอง ธีรพัฒน์เลี้ยงจี้ไขว้หลอกโยกมาได้ธีรพัฒน์แทงต่อออกมาจังหวะนี้เกี่ยวบอลแล้วยิงโอ้โหไปชนเสาซ้ำไม่มีครับเตะทิ้งออกไปก่อนครับ โอ้โดนเสาสนั่นเลยครับเมื่อสักครู่โอกาสลุ้นของฝั่ง Assumption Sriracha
แหวกมาทางขวาได้แล้วให้ณชนนท์โล่งเลยครับโอ้ไม่มีใครประกบเลยแล้วได้กดด้วยขวาลูกนี้เนี่ยบอลไปชนเสาแบบน่าเสียดาย
จังหวะก่อนนี้ต้องชมทางด้านของธีรพัฒน์ครับพาบอลแหวกมาครับก่อนจะจ่ายต่อให้ณชนนท์ครับ ค่อยๆเซตกันมาครับคณพจน์ถ่ายออกไปชิสนุพงศ์ ย้อนกลับมาคณพจน์อีกครั้งหนึ่ง คณพจน์ มองหาอยู่ครับให้มาตรงกลางศิรภพฝากมาข้างหน้าทำชิ่งการปุญญพัฒน์ถ่ายออกมาด้านข้างที่อิทธิมนเข้ากรอบเขตโทษยิงฉลับแต่ยังทิ้งตัวขวาไว้ได้ครับอาชิรวิทย์ มาใหม่ครับ เปิดยาวขึ้นไปณชนนท์ให้ออกไปที่ธีรพัฒน์หลุดขึ้นมาทางขวาเรียงตัดเข้ามาดึงแล้วเปิดมาแล้วจังหวะนี้ซ้ำเรียบร้อยครับขึ้นนำจนได้ครับ Assumption Sriracha ครับจากลูกยิงของเขมชาติสุขโต
ก็ต้องชื่นชมทางฝั่งของธีรพัฒน์ปือทองด้วยครับที่ขึ้นเกมมาทางขวา ลากกระชากลากเลื้อยมาดึงตัวประกบมาได้ล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งแล้วเปิดมาเนี่ยทางฝั่งอาชิรวิทย์เนี่ยพยายามจะทำลายจังหวะแล้วครับปัดแต่บอลเจ้ากรรมเนี่ยยังไม่ไปไหนครับก็มาเข้าทางเขมชาติก็แปเข้าไปโล่งๆเลย
มาลุ้นต่อจากจังหวะเตะมุมครับ Assumption Sriracha ธีรพัฒน์ปรือทอง ธีรพัฒน์เปิดเข้ามาเคาะย้อนคืนกลับมาที่ธีรพัฒน์แต่งหนึ่งที่เปิดเหมือนจะหลอกยิงเองครับบอลข้ามคานแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปเลยครับเป็นฝั่งอัสสัมชัญศรีราชาครับออกนำโรงเรียน Ratchasima Witthayalai อยู่1-0ครับ เริ่มจะเซตบอลบุกเข้าใส่ครับชนะพัฒน์ ถ่ายต่อออกไปที่พิพัฒน์วางยาวขึ้นมาข้างหน้าเก็บบอลแล้วพลิกสวยมาแล้วครับ Ratchasima ดีต่อมาเข้าเขตโทษแล้วลองยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตามตีเสมอเป็น1-1เลยครับ Ratchasima Witthayalai ครับจากนเรศคำเหลืองครับ
นี่ครับจังหวะกระชากมาตัดเข้าใน แล้วเห็นเพื่อนเนี่ยทำทางสอดเข้ามาทางขวาครับนเรศ ตัดสินใจยิงมุมแคบเข้าไปเลย
โอ้นี่ครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับยังบอกอยู่ว่า เกมดีกว่าครับแต่ถ้าโดนตีเสมอนี่งานเข้าเหมือนกันครับอัสสัมชัญศรีราชาครับแต่สุดท้ายก็โดนจนได้ครับ เอาครับ เกมกลับมาเท่ากันครับ เปิดยาวขึ้นมา บอลขึ้นมาทางขวาไม่ปล่อยออกครับลุยขึ้นต่อนเรศจ่ายเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเปิดไปติดอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โหสกัดออกมาจากเส้นได้ครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ โดนทางด้านของชิษณุพงศ์ครับเข้าไปยืนบังไว้ในเส้นหน้าประตูเลยครับ
นี่ครับจังหวะขึ้นเกมทางขวาครับของ Ratchasima Witthayalai โดยพานุพงศ์ จังหวะแรกเนี่ยเลือกที่จะยิงยัดไปเลยครับไปติดเซฟพัชรพลแล้วบอลเจ้ากรรมเนี่ยก็ยังมาเข้าทางเจ้าตัวครับแตะหลบครั้งหนึ่งแล้วได้โอกาสซัดผ่านมือผู้รักษาประตูไปแล้วครับแต่ยังมีชิสุพงศ์ครับผมที่ยังยืนคุมเส้นเอาไว้ได้
เปิดมาเรียดเลียดตั้งป้อมยิงแล้วก็ พุ่งปัดไว้ได้ครับอชิรวิทย์ครับอูบอลนี่เกือบจะเสียบคานอยู่แล้วครับแต่อชิรวิทย์ยังไม่ยอม
ลูกสูตรครับของอัสสัมชัญศรีราชาเป็นธีรพัฒน์ครับจ่ายบอล มาที่หน้ากรอบเขตโทษแล้วมีตัววิ่งเข้ามาซัดครับณัชนนท์จันดีแต่อาชิรวิทย์ก็ถือว่าทำได้สวยครับบินปัดทิ้งออกไป
ชิษณุพงศ์ยังไงครับได้เปิดอีกทีคราวนี้ติดบล็อกบอลยังได้อยู่ครับชิษณุพงศ์ย้อนกลับมาปฏิพัฒน์จะชากมาโอ้โหโดนขวางอยู่3หันมานี่เจอแต่สีฟ้าทั้งนั้นครับโดนแย่งไปได้แล้วปั๊มแย่งกันเอาตัวรอดมาได้สวยครับ Ratchasima เปิดขนานมาโดนดักไว้ได้ธีรพัฒน์ปรือทองไหลออกมาณัชนนท์ได้ตั้งป้อมกดด้วยขวากดด้วยซ้ายครับบอลหลุดกรอบออกไป
ธีรพัฒน์ปืนทองครับได้บอลทางขวาแล้วไหลมาให้กับณัชนนท์มีเวลาเยอะพอสมควรครับในการเลือกมุมยิง แต่งเข้าเท้าซ้ายข้าถนัดครับแล้วกดเลยแต่บอลมันก็เชิดข้ามคานออกไปครับลูกนี้
ธีรพัฒน์ปรือทองวางออกมาพื้นที่ว่างเกี่ยวบอลสวยปฏิพัฒน์ไปแล้วแล้วลองยิงเลยครับจังหวะนี้รีบไปหน่อยครับบอลไม่ตรงกรอบ
จังหวะน้ำหนักเหมือนจะขาดนะครับโอ้เจ้าตัวสามารถที่จะพลิกมาเล่นต่อได้แต่รีบยิงเกินไปครับเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วก็ขอลองกดซะหน่อยบอลก็เฉียดเสาออกไปครับลูกนี้
โอกาสสุดท้ายของเกมนี้ครับก็เมื่อสักครู่นี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกม90นาทีไปแล้วครับก็เสมอกันไป1-1ครับคู่นี้ครับต้องไปตัดสินกันต่อครับหาผู้ชนะในการดวลจุดโทษครับ รัตนวัฒน์ จอกอยู่แล้ววิ่งเข้ามายิงเรียบร้อยครับขึ้นนำก่อน1-0ครับในการดวลจุดโทษ มาครับ คณพจน์ วิ่งเข้ามายิงด้วยขวาเต็มข้อติดเซฟครับโอ้โหเป็น super save ของพัชรพลครับ ใช้เท้าใช้ขาสกัดไว้ได้ครับ ยังไงดีครับทิติกร จอกแล้ววิ่งมายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับขึ้นนำเป็น2-0ครับ ภูจินัน วิ่งมายิงและเรียบร้อยครับไล่ขึ้นมาครับเป็น1-2ปฏิพัฒน์วิ่งเข้ามาโยกหลอกและยิงเรียบร้อยครับขึ้นนำเป็น3-1ครับในการดวลจุดโทษ พิพัฒน์ เดินอ้อมมาแล้วโยกหลอกหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปง่ายๆครับไล่ขึ้นมาครับ เป็น2-3ครับในการดวลจุดโทษ ธีรพัฒน์ วิ่งเข้ามาแล้วยังไงครับยิงเรียบร้อยครับขึ้นนำเป็น4-2ครับธเนศพลวิ่งมายังไงไม่วิ่งครับเดินแล้วจ็อกเข้ามายิงเรียบร้อยครับไล่ขึ้นมาครับยังไม่ยอมครับเป็น3-4ครับในการดวลจุดโทษ พัชรพล วิ่งเข้ามามองแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับโดนปัดครับ โอ้พัชรพล หมายเลข19ครับจะเป็นคนยิงครับพานุพงษ์เทียบแก้ว พานุพงษ์วิ่งมาแล้วโอ้โหเช็ดคานเข้าไปครับแม่ใจเกือบหายครับ ชิสนุพงษ์ ทำสมาธิจอกมาจอกมาจอกมาแล้วยิงเรียบร้อยครับขึ้นนำก่อนครับเป็น5-4ครับ ธีรทัศน์ ฉางไปแล้วยิงเข้าไปครับตามตีเสมอครับเป็น5-5ครับ ทันวิสิทธิ์ พันวิสิทธิ์วิ่งเข้ามากดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับขึ้นนำอีกครั้งครับณเรศ ทำสมาธิ หายใจเข้าหายใจออกแล้ววิ่งเข้ามายิงโอ้โหข้ามคานออกไปเลยครับ สุดท้ายก็เป็นทางด้านของอัสสัมชัญ Sriracha ครับเอาชนะในการดวลจุดโทษไปได้6-5ครับ